วันที่1ครับมื้อนี้บรรยากาศชิงโชคนะครับมื้อนี้ มาหลายเลยนะครับพี่น้อง
ยังว่าเจ้าว่าผู้สาวเป็นผู้จังไรอยู่นี่
ขายยังไงครับราคาเหมา
ตาบ่ดี
ราคาเหมาเท่าไหร่
มือหนึ่งนี่ มือหนึ่งเอาอยู่บ่นี่
บ่เหมารวมคนขายนี่
เอามือหนึ่งค่ะ
มือหนึ่ง
รวมคนขาย โอ้10,000นะครับรวมคนขาย นั่นหนาเด้อนะครับคนขายน้ำเลี้ยงเต็มน้ำบนน้ำล่างมาเต็มประกันค่าทกค่าถอน
โอ้ยกอกยามาแล้วกอกยามาแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้สมครับแต่ว่าขึ้นเรื่อยอยู่วันผสม
กอกยามาขึ้นอีกกอกยามาเดี๋ยว
ย่างขึ้นเรื่อยแต่วันผสมคน
เท่าใดล่ะ
มี100พอดีนะครับผมจากเสียงโศกนะครับ เพิ่นว่าประกันค่าทุกขาถอนก็เลยว่าอยากได้จักใบ
ผู้ใดล่ะประกัน
นี่คนขายน้ำเลี้ยงหน้านานี่
นี่มันซะ
น้ำบนเต็มน้ำล่างเต็มประกันทกถอน นะครับ ยังบ่ทองมาม่านนะครับ แต่ว่าขึ้นเรื่อยอยู่พร้อมสม
ความผสม
พร้อมผสมนะครับพร้อมผสม
เดียวแม่เดียว
เอามาใบหนึ่งใบได้ก็ได้ครับหยิบมาโลด ขาดจิได้มันก็สิได้นี่ละขาดบ่ได้มันก็บ่ได้ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
เอาผมเสือเด้อนะครับ เอาแต่ผมเสือผมจะเลี้ยงน้ำเด้อนะครับพี่น้อง อย่าลืมเมียผมกำลังกอกอยู่
น้ำประปาอย่างดี
น้ำประปาอย่างดีขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
อย่าลืมอุดหนุนพนน้ำเด้อนะครับพี่น้องในหอยเฮ้านะครับ พี่น้องเอ๋ยตกกระเทินมามือนี้ การเพิงผ้าที่ดีคือความฝัน วันที่มีความหวังสิห่างมีน้ำเขาใด ซ่าในใจน้อผู้ขานี่ขอสักที่เต็มเต็มสักเถื่อ สื่อบ่เพื่อเงินไว้หวังใจได้แมันร่ำรวย ฝันว่าคุ้ยเซิ่งมาไก่กากะเซิ่งกัน มันต้องเป็น02รับรองบ่มีผาด พันคุณพันอย่าได้ขาดบ่มีกระเส้นเพิ่นไว้ก่อน ตอนถือเลขจังเคี้ยให้สบายใจได้ถือแน่นอน ตกย่ำแรงคำคอย ตาเว้นลอยใกล้สิคำ บ่าย3 โมงแรงนั่งทาลุ่น เต็มตีนแท้แม่นแน่นอนถือเลขแท้แม่นแน่นอนสั่นแล้วพี่น้องเอ่ย สวัสดีครับพี่น้องปองปายนะครับตอนรับทุกท่านสู่ช่องวัวแดงแรงฤทธิ์ครับ สีสันบรรยากาศนะครับมื้อนี้ โอ้ ฝนไปแล้วเด้อนะครับพี่น้อง บรรยากาศฟ้าแจ้งจังปังนะครับ ตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบเลยครับมื้อนี้ เป็นไดครับ หัวถือแดดสีงามคักเลยนะครับ หัวนี่มักแดดนะครับแต่คนนี่ฮ้อนนะครับว่ามักแดด เดี๋ยวพาพี่น้องไปสอบถามหนึ่งของราคาเด้อนะครับเปิดศักราชเดือนใหม่1 มิถุนามื้อนี้หวยออกนะครับพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้ค่อยถือหวยเด้อมื้อแรกนะครับ คันบ่ถึงมื้อแรกก็ไปถือวันที่16นะครับ ส่วนตัว เอาภาพไปชมราคานะครับพี่น้องครับ นะครับเปิดโค้มแรกนะครับงามๆแม่พามาแล้วเด้อนะครับพาแกะ
วัวแสนวัวแสน เบ้าดิ
เบิ้งเขากับพ่อ แม่ลูกเท่าไร
25,500
แม่ลูกเลย
เอาเป็นตัวก็ได้ในท้องมีอีกตัวหนึ่ง
ซื้อสองรุ่นสามครับ
เขาว่าได้หรอเขาว่า
เลือดลอยพาแกะนะครับแม่มัน
เบ้าดี
ครับดากโคนดีกระดูกครบทุกซีกเนาะ
บ่สุดหรอกครับมิตรเง่าโพด
กระดูกเง่าโพดนะครับ ได้ลูกงามอยู่เด้อนะครับ
อัศจรรย์
แม่หรือผู้
เถิก
ลูกเถิกนะครับ เอาไปหาสีนี่อยู่นะครับงามๆนี่ เลี้ยงว่าสีนี่ต้องไล่เข่าคอกตะเวนเด้คำมาเนี่ยมาเห็นมัน มีคู่เดียวไว้
แม่นเบิดนี่
โอ้พอเอาเด้อนะครับพี่น้อง
ราคา
ตัวนี้นะครับว่าต้องสนเข้ายากก็ได้เอาเสือกมัดเขานี่ขึ้นเป็นข้ามนี่ นี่จับเขาแบบนี้นะครับ ตัดเขาแล้วเนาะ
บ่ได้ตัดดิ
บ่ โอ้มันสุดพอดี
พอดีครับพอดีพอดี
โอ้เขาบ่ทรยศนะครับ คู่นั้นได้
คู่นั้น64ครับ
เอา บ่มักสีนั่นเบิ่งสีนี่นะครับ64เครื่องน้ำดำจำปา
ลูกแม่ลูกแม่
ลูกแม่135ความสูงนั่นนะ เป็นไดเป็นไดถึกใจบ่ใจ
เบ้าดีเบ้าดี
เครื่องดำดีเด้อพุ่นนะ
25,500ลดได้อีก
สีเขาได้ก็ พ่อนะ
ฮะ โอ้ยจะหาบาทของหนารูปไหล
ถ่ายปุ๊บก็มีคนเสียเอาเด้อนะครับ เลือดลอยแม่ผสมแกะมานะครับพาแกะมาแล้วเบิ่งเขา เขาได้ไงตัวนี้
64ครับ64
64เด้อนะครับบ่แม่น2หาได้2หานคู่นั่นนะครับ จับได้บายได้เชื่องนะครับแม่นี่ โอ้ย งาม ตัวได้อีกไง เบิ่งแล้วบ่
นี่แม่แยกลูกนี่ห้องอากๆนี่
ใช่ครับ
37,000 บาทนะเลิกนี่
นะเลิกๆ
ราคาแม่แยกลูกครับห้องอากๆเลย
สี่ไร่นี่แยกลูกมาแล้วนะครับ135ความสูง ห้องกากๆอยู่นี่ ราคาอะไรไง
37,000 บาท พิเศษพิเศษ
ตัวไหนอีกไง
ฮะ
เบิ่งแล้วบ่
พุ่นตัวนึงมุนน้ำหลานนั่น
37เดินนะครับตัวนี้แยกลูก ตัวไหนอีกครับนี่
นี่นะครับ
งามๆมานี่เอ้า
ครับผม เป็นไหมครับเป็นไหมเป็นไหม
ยายเพิ่นไปขายงัวนะครับถ่ายปุ๊บมีคนถามปั๊บเลย ว่ากันนะพวกเรา
แม่สาวครับ
ราคา
สาวทองแรก
ราคา
75ครับ
75,000นะครับตัวนี้ท้องแรกนานกนกงามๆเราเส้นไหมด้วยครับไม่
ท้อง7 เดือนนะครับ
ประกันท้อง
ประกันท้องครับ
ราคาประกันท้องนะครับสูงร้อยเท่าไหร่
ไม่140 บวกคนละครับ
เอา เครื่องดำหางยาวทรงดีตำนี้บ่มีเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ราคาประกันทองใบอยู่บ่
บ่มีใบครับ
ทับโต
ครับผม
ครับผมเบิง สะดือครับ ทั้งยาวทั้งหนาทั้งเลิก แผงหูหนาเอา
แม่ลูกครับคุณแม่ลูก
บ่มีตำหนิครับตัวนี้
ตำหนิครับตัวนี้
ไปหาแม่ท้องประกัน ท้อง7บ่
ท้อง7 เดือนครับ
7 เดือนอีกต่างหากนะครับ
ผมต่อรองได้ครับราคา
อีก3 เดือนออก เท่าไรครับแม่โคมนี่
65,000ครับ
ให้กลางแม่โคม65นะครับเอา
ผม
ไผบ่มักสีดำไผบ่มักสีจำปา ไผมักโคมแดงๆลูกผู้ ลูกซี่ไล่นะครับไล่จักหน่อย120ความสูงลูกแม่140บวก สวดส่งลูกตัวเท่าไหร่
ลูกตัว2นี่ครับ
ตัวที่2นะครับ
ครับผม
สดดีอยู่
สดดีครับ
เบิดเราวันนี้
เบิดแล้วครับ
ห้องเบอร์นะครับพ่อนะ
081
ครับ
090 9607
บ้านน้ำครับ
บ้านแม่เจริญครับ
ไม่เจริญ
ครับผม
ตะการเนาะ
ครับผม
ครับผม โอ้งามทุกคู่นะครับลายมากแต่บนละสีดำๆหมดแล้วครับ25,000สีเท่าไรก็ต้นนั้นลืมละ เอาโทษถามเอากันแล้วกันนะครับราคาไล่มามีอยู่4-5 ตัวนี่แหละ งามอยู่โดยเฉพาะแม่ทองนี่นะครับเด่นๆ
แม่ทองครับรับประกันตรงนี้ครับโทรมาต่อรองเอาครับ
ต่อรองได้นะครับ ความสูง145ขึ้น หุ่นนะครับถ่าย เครื่องดำบือสี นาโนกลูกกระทบงาม เอาไปหาสีนี่อยู่ครับงามๆจักเดือนไหนท้อง
แยกลูกมาเพิ่งผสมตัวจริงหามือครับ
เพิ่งสมโตหามือ
ครับ
ห้องไว้เท่าไหร่
ห้องไว้38ครับ
ห้อง38ลูกกระทบสีบึกตาลนี่นะครับนี่นาโหนกดีเด้อนะครับ
นาโหนก
ความโหนก
เขางาม
ลูกกระทบนี่
หนังหนา
ร้อยเท่าไหร่ครับสูง
สูง145บวกครับ
เอา
ประกันให้
เลิก
ทุกอย่างทุกแนว
นะครับ
นมงามครับนมซีบ่มีติง
ด่างหน่อยหนึง เอาให้เบิ้งมัดสมองเครื่องเด้อนะครับหาง นุ่ม เล็บ ถึงน้ำมาแล้วครับมันอยากอ้าหน่อยหนึงเครื่อง
ถึงน้ำมาแล้วบางหามือนี่ละผสมตัว บามันแดงไว้
ตัวใดอีกคุณนะ ตัวเดียวนี่บ่เหลือตัวเดียวนี่บ่
นี่นางงามเฮา
นางงามตัวใดครับนี่นา
นางงาม
คาโบดมานี่
เปิดไว้48ครับ
เอานะครับ
แยกลูก
โบดกันดำก็คักบ่มักเอาแตะพาตนาก็ได้ โบดเด่นเด่นเด้อนะครับ
มาเบิ่งลำตัว
แข้งขา
ยาวไว้เป็นรถไฟ
สะดือ
มีความยาวความลึกสีแดงเข้มนะครับเด้อ
ลำปีบ่เป็น
สีงาม
ราคาจะได้กันล่ะ
เปิดไว้48ครับ
สูงหลายปานใดครับ
สูง146บวกครับ
เอา งามอยู่เด้อนะครับพี่น้องนาโนกนาเง่า ลูกกระทบงามดี ใหญ่เด้อนะครับ
ครับ ประกันตับนี้ของดีมีคุณภาพ
สมยัง
ผสมไอ้ KF68 ไว้ได้ หามือครับ
เพิ่งสมนะครับ
แม่นเพิ่งสมครับเอาไป
ตัวเท่าใดเด้สมตัวเท่าใดครับ
สมเค68ตัวละ2,500ครับ
บ่แม่นไอ้ลูกมันตัวที่เท่าใด
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนะครับใส่ KF68 เพิ่งบ่ใส่เข้าไป
ครับ แมนเคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
เบิดรอบาทนี่
เบิดแล้วครับ
ให้เบอร์มาครับบัดนี้
085
ครับ
906 9109ตะการดอนงอเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
ครับผม
โอเคครับ
หาง่วงมุมๆโทรหาเพิ่นหล่นนะครับเพิ่นหาแต่ง่วงมุมๆ
ครับ
ขอบคุณครับ ถึกๆว่าแล้วครับ
20,500ครับ
โอ้เอาตำพ่อว่าพี่น้อง ใครหาสีนี่เยอะแล้วนะครับ
ครับ
เลือดลอยสูง120นี่ละแม่มันเบิ้งลูกมัน
แม่น
นี่อุ้มแลนได้นะครับ
ครับ
20,500ราคาเกษตรกร
ครับต่อ
ตัวไหนอีกได้สี่ไป
แม่นครับแม่แยกลูกนี่
เท่าไรครับ
ตัวนี้20,500ครับตัวนี้
ไทยกลางแยกลูกลูกแรกบ่
ครับ ครับลูกแรก
แยกลูกแรกนะครับ 20,500
ลูกมันขาย28,000งาม
130เยงน้อยๆถึง งามเด้อนะครับ
งาม ครับ
ถือว่างามใส่ได้ เสียดีมีน้อยๆขายไต่สองอีกต่างหากนะครับ4
ลดให้อยู่ ขายกับไต่สองอยู่
ปีครับไอ้ตัวใดอีก
ตัวนี้ครับ
เอา
17,500ครับ 17,500
17,500ครับตัวนี้ สูงประมาณ120นี่แหละนะครับเลือดลอย
ครับ ครับเดือดร้อย
ท้องบ่
โบประกันครับ
แน่ใจ อาจจะมีท้องนะครับ
<laughs> อาจจะมี
เอา แม่แดงงามๆหมูหู
ตัวนั้นก็แม่นครับ สายเนื้อตัว
จำปาเท่าไรครับนั่น
สายเนื้อตัวนั้น
ผู้บ่
ตัวแม่ครับแต่ว่า
เท่าไร
17,500ครับตัวนั้น
คือว่าเนื้อ
เอา
หมอนสิสมได้อยู่บ่
บ่จักแต่ว่าซื้อมาราคาเนี่ยครับ
โอ้ สูงประมาณ120เด้อนะครับสีจำปาเงาวดี
ครับ ครับ
เลือดลอยอยู่บ่กระโดนบ่มีบืออยู่ได้ล่ะ
น้อยหนึ่ง
พามานะครับกระโดนพากลางมา งามอยู่ เครื่องอมนะครับ
ครับ
ตัวใหญ่เด้อครับ
แม่สาว27,500ครับ
โอ้ส่งนะครับ
ครับ
ไผ่บตีเครื่องเด้อนะครับคุ้ม
แม่นครับ เครื่องดำกับ เกือบ40,000พุ่นละ
ครับพาอยู่เนาะเครื่อง
ครับพาอยู่น้อยหนึ่ง
พาหรือแดงเลย
พาอยู่ครับพาน้อยหนึ่ง
พาน้อยหนึ่งนะครับสูงประมาณ135ถึงนะครับ
แม่นครับ
หนา
ครับ
สูง ครับงามนะครับ น้ำปีบ่เป็น
บัวครับ
ไผ่บตีเรื่องเครื่องนะครับตัวนี้คุ้ม เบิดแล้วหัวหน้า
เบิดแล้วครับ
ห้องเบอร์ใจหน่อยครับ
061
ครับ
171 2419
พิกัดงัวน้ำครับหัวหน้า
ตะการพืชผลครับ
ครับผมมักท่อเด้อนะครับสายเลี่ยงเด้อสายเลี่ยงราคาต่ำๆ
ครับ ครับ
เดือดลอยโคมนี่กระถึก
ถือ
แม่แยกลูกกระถึก ด้านนี้กระถึกนะครับนี่ ขอบคุณครับผม
ครับ
บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบนะครับพี่น้องจะได้งัวเลี้ยงเด้อนะครับงัวเลี้ยงงัวเนื้อ ย่างเข้ามาในสุดๆนะครับพี่น้องนี่เลยโคกหนองนามาหน่อยหนึงนะครับ เต็มบึงตึงอยู่นี่ เนี่ยบรรยากาศด้านนี้นะครับในห้อยกำลังเข่าห่ม
มันแดดฮ้อนได้
เข่าห่มแสดงว่าเมื่อยห่อนตัวใดตัวใดไอ้มีขายวะ
ตัวนั้นครับตัวนั้น
เห็ดตัวใดครับไอ้
ซื้อน้ำเพิ่นครับซื้อน้ำเพิ่น ซื้อ
เนี่ย
น้ำหัวหน้าเพิ่นนั่นมั้ง
บ่ได้ขายวะ
บ่ครับ
เอ้าเป็นหยังก็ซื้อมันมักหมองใดมัน
มักบอกมันจอยนี่ละไอ้
บ่มันมักเขามันบ่
ครับผม
ซื้อมาเท่าใด
ซื้อน้ำเพิ่น7,000ครับ
สองหรือสองหรือหนึ่ง
27,000
โอ้พอเอาแห้งนะครับ
บ่เอาจังได
โค้งจักหน่อย
ครับผม
ขายผมจะ25
เฮ้ยมันจะว่าขาดทุนบ่ไอ้
ขาดแล้ว
โอ้ยเว้ยเนี่ยสิด้าครับโอ้ยเว้ย
145บวกสูงนะครับ
ให้กำไรรอดพื้นแนวนั้น
เขาเด่นๆโบดนะครับ เสือเถือกอยู่
ทายตึงวัวแดงแล้วสีนี่น้ำแน่
ไปหาอยู่เด้อนะครับพี่น้อง สีข้าวครัวใหม่นี่ สีข้าตะเลนเน็ตเขาครัวเขาไว้เริ่มคนเท่าใดหัวหน้า
25,000ครับ
ผมเปิดใหม่ยังเนาะ
เปิดแล้วเปิดระบบตัวนี้
เปิดใหม่เหรอยังจะเริ่มโหด10 25,000นะครับ
25,000ครับแม่สาวครับ
แม่สาวครับคนรอๆนี่
คนรอพร
น้ำเลี้ยงเต็มครับคน
พ้นพนาครับ
สูงประมาณ125บวกหน่อยๆ
ประมาณนี้ละ120ขึ้น
หล่นธรรมชาติ
ครับบ่หล่นเขามีอยู่
สี่
นั่นเด้
ถือว่าตุ่มๆเนาะ
ตุ่มๆ
จับได้พุ่นตัวนี้
โอ้นิสัยดี
จับได้บายได้
นิสัยดีครับ
ราคาก็บ่แพง
25,000
แล้วตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
ใส่เบอร์มาครับไอ้
080 653 5865 พรพลพนา เว้าซาซาในเด้อแฟนเพลงโทรมาถามอยู่ว่าให้เราเว้าซาซาแน่เจ้าอยากเว้าไว้แน่ว่าซั่น
โอ้
คอยเว้าว่าซั่นบ่ต้องรั่ว
ซื้อพ่อใหญ่ หยังครับ
โอ้ยซาโพดเอาพอดี
งัวสีดำ
สีมุม
ครับ
สีมุมสีมุม
เอาเหรอซาโพดบ่
ซาโพดเอาพอดี
ซาโพดเอางามๆครับคนขายรอๆยินดีจักหน่อยคนขายจอหูนี่ เท่าไหร่นี่
แม่นี่38,000
38หนานะครับ
ครับแม่สาว
หนาแห้งนะครับ สูงประมาณ130ถึงวะ
ได้
วัดเวียงเยียงหน่อยๆเอาเยียงเอา งามเด้อนะครับ แม่นี่เด้อครับ
ตัวนี้ ท้อง4 เดือนท้อง68
68 4 เดือนนะครับ
ราคา
ประกันให้เราบ่
ประกันท้องเลย
ราคาเลยครับ
ราคา55,000ตัวนี้
กันทอง55,000หางไงเด้อนะครับได้ความหนาสูง135นี่ละเอ้า สะดือนะครับนี่งามเด็ก
ดีเบิด
โตเท่าไหร่ในท้อง
ว่าตัวลูกแรก
ลูกแรกเลยนะครับ ประกันให้เลย
ประกันท้องครับประกันท้อง
เอา68ประกันท้องเด้อนะครับ KF ไผหาอยู่ งามดีนะครับ แม่สาวหน่อยก็ถือว่าหนานะครับเบื้องท้ายครับ เครื่องดำหางไง เอา หน่อยเท่าได้ก่อนราคาย่ำ
ราคา38
38แม่ท้อง
แม่ท้อง55
ใส่เบอร์มากครับ
092
ครับ
292 5799
ตะการ
ครับยุทธการครับ
ครับผมมักต่อเอาต่อได้นะครับเนาะ
ครับผม ครับผมต่อได้ครับต่อได้
เท่าได้ก่อนตัวนี้
ตัวนี้55,000
55,000ขอต่อได้ป่ะ
ได้ครับได้
ลองต่อบ้างเนาะ
ครับ
55,000เอาจาก 15,000 ไป
15,000โอ้ยมันสิรูปหลายตี
ปุ้น
เดี๋ยวไม่เราสิให้
<laughs> บอกหยอกเพิ่นนะครับต่อเอานะครับพี่น้องงามงามงาม สาวหน่อยครับ
เครื่องดำเครื่องดำตัวนี้
หม้อหนึ่งนี่แหละเครื่องดำกับราคา
เครื่องดำ ราคา20,000นี่ละขายก็สิบ่ถึงสองดอก
ขายบ่ถึง2ดอกห้อง 20,000 เครื่องดำนะครับโบดจำปาหน่อยๆนี่สูง120หน่อยๆนะครับแข้งขาดี
ดีเบิดดีเบิดดีเบิดมือกับยอดนี่
สะดือมี ครับ
มีแม่ลูกก็มีแล้วบัดนี่
อ้าว ไทยกลางเด้อนะครับหน้าไปแปรจังหน่อยแต่ว่าเป็นโบสนะครับ โบสจำปาเครื่องดำสาวหน่อย ตัวได้อีกไหมนะ
พี่แม่ลูกว่านี่
เล่เท่าไรครับนี่
คมนี่บ่
ครับ
คมนี่43,000
43ลูกภูเล่นะครับ
ลูกผู้เล่
แม่บามั่นนะครับลูกพาเล่ แม่สูง140บวกนะครับลูกแรกหรือลูกสองลูกสาม
ลูกสองลูกสอง
ลูกที่สองนะครับยางอยู่นั่น จำปาเครื่องอมนะครับ140บวก ลูกภูเนอร์นะครับพี่น้องเล่ หนาดีคือกันลูกมัน เอาหน้าตาลูก
นี่บอกเถิกน้องงานเห็นบอกเถิกกันหักมากพ่อพันธุ์
สายคุ้มฝูงครับบานนี้
บ่พันพ่อพันธุ์ตัวนี้
ราคาครับ ราคา
พ่อพันธุ์นี่36,000 36,000นี่ต่อรองได้นี่
สมเป็นละวะสมเป็นละวะ
ย่างสมเป็นแต่คน
ยัง เบื้องหน้าครับเบื้องหน้าสมเป็นตะคนว่าสัน
ขันคนนี่สมเป็นขันคนนี่สมเป็น ว่านี่สมพันเป็น
เขากุ้นนานกลูกกระทบงามๆเด้อนะครับอนาคตสายเสื่อง สายคุ้มฝูง
ว่ามันได้ถึง 2 ปีมันสมได้ก็บ่ทันได้คันคือคนนี่สมได้โลดนี่
สมได้ก็คือกะกัก
คนนี่สมได้เลย
140นี่ความสูงไก่หำดำ บ้องงาม หนา
36 36
มีเสื้อมีสายอยู่บ่
ต่อรองได้ต่อรองได้
มีใบอยู่บ่
ฮะ
บ่มีดอก
บ่
แต่ว่าดีครับ
ต่อรองได้นี่ 36นี่
ดีคืองามอยู่ ราคา36ตัวไหนอีกพ่อ
ผู้นี้แม่ลูก50,000กว่าน่ะคมอ่ะ
ไล่ขึ้นมา คุณเชื่องเด้อนะครับ เทึกหน่อยนี่ คุณเชื่องจับได้ใบได้นะครับหนา ไปหาคุ้มฝูงในอนาคตนะครับ ต่อเอานะครับพี่น้อง
นี่โคมนี่มัน58,000นี่58,000นี่
เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ58
ต่อรองได้เล็กน้อย
ไทยกลาง แม่สมระบลูกขึ้นไงแห้งแท้
ฮะ จังว่านี่แหละจักสมบ่สมแล้วก็ซื้อเข้ามา
ซื้อมา งามเด้อนะครับโดยเฉพาะลูกนะครับเอาให้เบิ่งลูกก่อน
ลูกแน่นอน
120ขึ้นลูกบักไงเลย
ลูกกับเครื่องดำนี่
สิซ้ำแม่เหรอ แม่135นะครับเบิดบืนความสูง เพียวนะครับยังกินนมอยู่บ่
งัวนี่ว่าแม่ลูกมันเศร้ากินแล้วกินแต่คนคนกินอยู่นมนี่
โอ้คนนี่คักแห้งเด้อนะครับ
คนหมอนเศร้า
คนนี่ยังเอาอยู่
คนยังเอา
งัวนี่เศร้าแล้ว
งัวนี่เศร้าแล้ว
เศร้าแล้วก็จะผสมได้ตัวนะครับ โคมใหญ่เด้อนะครับลูกมันใหญ่นะครับใจลูกงามนำ ลูกแรกพร้อมเบิ่ง ห้องเบอร์มาครับเบิดละบ่
061
ครับ
046 5171
บ้านซองน้ำ
พิกัดตะการ
ครับผมโทรหาเด้อนะครับต่อเอาอยากได้ตัวใดต่อเอา
อยากได้ตัวใดต่อเอาบ่
คุ้มฝูงพ่อพันธุ์น้อยนะครับแม่โคมโคมใหญ่ โคมจำปาลูกเล่ก็มีแล้วก็แม่โบดสาวน้อยนะครับ
แม่เปียวเนี่ย20,000 32,000หั่น
ใส่เปรียวๆติดขี่ได้หลายนี่บ่
อีนี่ละหันคนมานี่
งามอยู่เด้อนะครับแม่เปียวก็ได้
บอกเพิ่น
นานกๆนี่นะครับ สูง140อยู่นะครับเป็นยังคือว่าแม่เปียวเนาะบ้านนี้
เอาบ่ได้ลูกมาเด้
เครื่องดำอยู่นะครับ เบอร์ให้แล้วว่าเบอร์
ก็ให้เลยเด้
เอามักโทรหาครับขอบคุณครับ
ผม
เอาพี่น้องเดินนะครับ ว่าราคาก็น่าเท่าแก่
30,000ครับ
ถือจังซี่มันเขียน
30,000ครับ
ว่าราคาเท่าแก่
30,000ครับ
ท่วน
ต่อได้
เอาพี่น้องเดินนะครับสายเลี่ยงสายขว
ต่อได้30,000เลย
30,000ต่อได้30,000กูจะต่อคักแค่
ต่อเลยต่อ
บ่
กันก็คักเลย
บดเลือดลอยเด้อนะครับบดเลือดลอยสูงประมาณ120นี่ละเบิดพื้น
บางนี้ก็เลือดร้อยครับบางนี้
ครับ แข้งขาครับ
100% เอาแท้
เครื่องดำ เห็นแล้วบ่ครับมองไส้กับครัวมองไส้สุรส โอ้ย ก็หยอกก็ซื้อดอกครับ
เลย
สมแน่แล้วบ่ครับ
ยังครับยัง
ยังเด้อนะครับห้องเบอร์ได้
080
ครับ
1768 373
สายเลี่ยงเด้อพี่น้องไปหาบดจังหน่อยนะครับ
ต่อได้หลาย
สะดือมีน้อยๆเด้อนะครับ
นี่ปิงเอาปิง
บ่มันกระโดนนะครับขึ้นมาแล้วน้อยๆ 30,000 บ้านนี่แหละครับไอ้
ตะการครับ
ครับผมขอบคุณครับมา2เหลือ1ว่าราคาไม่ได้
34,000
เท่าไหร่ก็
34,000
ราคา
ครับ 34,000
แม่ลูกนี่
นี่ละที่ขายอยู่คือ
34,000แม่ลูกนะครับ ไปหาสีนี่อยู่ งามบองามบอลูกผู้
ลูกผู้
แม่ไทยกลางครับสีอันบักตาลนี่135มีนะครับไปหาสีนี่อยู่เด้อนะครับ ขอตำนี้นะครับพี่น้องติดขี่นะครับไปล่างเอา เป็นลืมๆเลย ลูกหนาดีนะครับลูกผู้ ราคาพอไปนะครับ
ราคาพอ
ตำแห้งแข้งขาลูกครับ
ดีเบิร์ด
เล็บงาม
ถอนบ่มี
ไปหาเลี้ยงอยู่ เลี้ยงงัวสีนี่นะครับตรงไรเมื่อตะเว้นคำมาแน่มาเห็น ใส่เบอร์มาพ่อ
090
ครับ
604 7731
บ้านน้ำ
บ้านปากพุงตำบลคันไร่ สิรินธรอุบล
ครับผมมักโทรหาเด้อนะครับแม่ลูก ลูกไงแล้วนะครับลูกผู้สมโลแม่
บ่ทันสมก็จะขึ้นในลายนี้
ขึ้นแล้วนะครับ
เมื่อเขาอยู่
คนขึ้นอยู่บ่
คนก็ขึ้นไปบางเทื่อ
โอ้ครับเอาโทรหาเด้อต่อเอาครับ มาตำเหรอ เอาเลือดลอยคุ้มฝูง ห้องราคามาพ่อ
30,000
พ่อใหญ่อยากได้30,000นะครับคนขายรูปรอๆนี่นั่งอยู่นี่ สูงประมาณ135นะครับถ่ายมัน บ้องปลายแดงยังคืงจักสมเป็นบ่เป็นสมเป็นอยู่บ่พ่อ
เปลี่ยน
หัดให้มันแล้วบ่
กำลังหัด
คนขายนี่เป็นอยู่เนาะ
มันก็กำลังสิเป็นก็หัดคือกัน
เอาคนขายกำลังหัดให้ เบิ่งถ่ายครับ เบิ่งหำมันนะครับ
กินได้พ่อใหญ่
หำแดงเด้อนะครับ
พ่อใหญ่
ที่จำปา30,000สายเนื้อเด้อนะครับพี่น้อง
อันแม่มันไทยให้แน่ที่ของหนาว
ห้องเบอร์มาพ่อ เบอร์
061
ครับ
805 9385
บ้านน้ำพ่อ
หินลาดแสนตอ ตำบลกุดจุมพู อำเภอพิบูล
แสนต่อกุดชมพูนะครับมักโทรหาพ่อเพิ่นเด้อนะครับต่อได้นะครับ
ต่อได้
สองขวดใหญ่เพิ่นก็ให้อยู่ดอก
เอ้ย3 ขวดพุ่น
เบิ่งจังสินะ
ประกันให้อยู่บ่
ประกันให้
เอาแม่ทองราคาประกันทองนะครับไทยกลางห้องไว้เท่าไหร่
43,000ครับ
ผสมใบช็อกโกแลตเด้อนะครับประกันทองให้5 เดือนเพิ่นว่า
6 เดือน6 เดือน
5-6 เดือน ห้อง43
ตัวทองให้พร้อมขันมัก
40ลดน้อยๆถ้ามันลดก็ได้นะครับ เลือกกระสันก็40พอดี หนาเด้อนะครับท้องแรกบ่
อันท้องสองในท้องครับ
ได้ความหนานะครับสองในท้อง
ลูกสองในท้อง
หนาแห้ง แข้งขา ไปหารสินหนาแน่นะครับ เครื่องดำ ผสมใบหลอดเด้อนะครับประกัน5 เดือน ใบช็อกโกแลต เบอร์ในอัพผู้นะ
088ครับ
ครับ
125 1052ครับ
บ้านน้ำครับ
บ้านโพสีอำเภอพิบูลมังสาหารครับ
มักต่อเอาโทรหาเพิ่นเด้อนะครับ
โทรหาติดต่อได้ครับผม
ติดบทอยู่นะครับใบหูดำๆ ข้อขาก็มีติดดำหน่อยๆ สะดือหนาแผงหนานะครับ เนื้อโตบ่มีล่ำปี ราคาประกันนะครับกันทอง ขอบคุณครับผู้นะ
ครับ
อีกแล้วมาเหมือนเดิมนะมาเหมือนเดิมอิตาเดียนะมาจากบังกลาเทศนะอีนี่มาขายโรตีเหมือนเดิมเนี่ยโรตี โรตีร้อนๆนะโรตีร้อนๆนะใส่ไข่นะอีนี่ใส่ไข่ เท่าไรนะโรตีใส่ไข่20 บาท20 บาทนะอย่าลืมอุดหนุนคุณสมชายด้วยนะคุณสมชายนะ อีนี่มีเมียคนไทยนะอีนี่แต่ว่าอีนี่ไม่มีลูกนะอีนี่ค้าของไม่เก่งนะอีนี่อยู่บังกลาเทศนะ เอามาตลาดนัดตลอดเดินนะครับใครหิวก็แวะหาอีนี่ได้เลยนะอีนี่ซื้อสมชายนะ โอ้รูปหล่อพร้อมแอคชั่นพร้อม ใหญ่ๆใหญ่ๆเสื้อสายซี่ไล่ เบิ้งข้อราคาพ่อ
34
34นะครับซ้ำสร้างนี่ ที่ขายถือแค่ว่าจะเอาเมื่อสบาย
บ่เอามา
34เด้อนะครับ
เอามาแล้วขายตัว
ว่าถือแห้ง สูง145ขึ้น ไง แต่ว่าคนขายน่ะน้อย
<laughs>
งัวไงคนขายน้อย ตัวน้อยนะบางทีละคนขายนะครับผุนงัวซ้ำสร้างนี่
ไงอยู่ดิ
งามเด้อนะครับ สูงใหญ่เครื่องดำ เบอร์เนี่ยพ่อ
082
ครับ
082 628
ว่าเลย
0504
บ้านน้ำ
บ้านดอนพึ่ง
อำเภอไดเนาะ
อำเภอมหา
มหาชนะชัย
แม่น
ยโสธร
ครับ
โอ้หนึ่งเดียวมาจากยโสธรนะครับ ราคาต่ำพร้อมนะครับ34พอจูงเมื่อแต่ว่าเล็บอินดี้จักหน่อยเด้อนะครับไปแต่งเอา เล็บอินดี้แต่ว่าก็ย่างได้ปกติประกันทุกถอนนะพ่อเนาะ
ประกัน
เอาราคาซ้ำนี่บ่ถามหลายดอกมันถูกแล้ว ตัวใหญ่ล่ะขอบคุณครับพ่อ
ครับ
เอาตัวนั้นซ้ำสร้างนี่34,000ตัวนี้ก็บ่ลื่นกันครับสร้างหน่อยคือกัน
แยกลูกออกไปแล้วครับ
ราคาครับ
32,000 บาทครับ
ไผหาอยู่เด้อแม่โบดนะครับ ใหญ่หนา
แม่ใหญ่
มันเป็นติดขี่เด้อนะครับมันจังสีนี่ สร้างว่าได้กินอ้อยงัวว่าได้กินหญ้า ดากครับ ขอยว่ามัน ทำพระฤาษีสามองค์อยู่ในหัน
<laughs>
องค์เดียวว่าพ่อมันใหญ่แห้งทำใหญ่ทำใหญ่
คือบอกคือเดี๋ยวที่ทำวันลำ
พอซื้อพ่อเอาไปขุนอยู่นะครับสูง135ขึ้น อยากให้มันอ้วนเมื่อย่างนะครับงัวสูตรนี่
ว่าอาหารบ่ฮะน่ะ
อ้วนภายใน5 วิ เอาสายล่มใส่ป่ามันก็เปิดใช่เลยเป่าล่มเข้าไป
ครับ
อ้วนปึ้งเลย
<laughs>
<laughs> เบอร์นะครับ
เบอร์ 099
ครับ
0900186
บ้านน้ำ
อันเราเสือโกกครับ
เราเสือโกกนะครับโหนกมีเด้อนะครับลูกกระทบนี่ มันงัวขี้ลายเด้อนะครับงัวงามอยู่
งามบานผู้มาขาย
คนขายก็ว่าได้ขี้ลายนะครับพี่
ครับ
กินไอติมเย็นๆอยู่พี่
ครับ
ครับถ่ายติดตะหำไว้เบื้องหน้าหรอกเพราะว่ามันเป็น
<laughs>
นโยบายใหม่ของรัฐบาลห้ามถ่ายติดหน้า พ่อวันยังได้ 27,500 นะครับแม่ลูก ลูก VIP อยู่นี่
ต่อรองได้นิดๆหน่อยๆครับ
นอนเหยียดเท็ด ยางคัก ผู้หรือแม่
ตัวผู้ครับ
VIP นะครับลูกสายนอน ผู้ เอาแม่ด้วยนะครับ
ใช่ไงครับใช่ไง
เครื่องอม130เกือบถึง ลูกนอนอยู่นี่นะครับบนลูกเลย ราคาต่ำ แต่งเขาแล้วนะครับบ่ทันแล้วข้างหนึ่ง
บ่เดียวครับครับ
เบอร์มาในพ่อ
087
ครับ
252
เบอร์ข่อยบอกเพิ่นเลย
ฮะ
เบอร์ข่อยบอกเพิ่น
เจ้า
เออเอาเบอร์เจ้านั่นติ
ว่ามา
098
ครับ
9611 689
บ้านน้ำ
ขามใหญ่เมืองครับ
ครับผมโทรหาพ่อเบันเดอร์ราคามาต่ำแล้วนะครับ ไผหาสีนี่อยู่งัวเลี้ยง ครับ
<laughs> ราคาย่อมเยาครับ
ราคาย่อมเย่าซื้อไปกินยาเนี่ย พ่อไหนผู้เฒ่าจุงเมื่อยเล่นอยู่
<laughs> ครับ
บรรยากาศนะครับพ่อ FC นะครับ
ครับ
มารถขั้นงามบ่ขายบ่รถ
ขายแต่เมียครับ ครับเมียเก่าเหรอครับ
<laughs> จากไผจากไสครับมาจากไส
จากพี่บูลครับผม
จากพี่บูลเด้อนะครับ
ครับแฟนพันธุ์แท้ครับผม
เป็นแฟนพันธุ์แท้
ครับผมติดตามครับตลอด
โอ้ รถยังงามเลย
ครับเมียก็งามครับ
เมีย ก็งามแสดงว่าของใหญ่
ใหญ่ครับยาวพร้อมครับ ขอบคุณครับ
<laughs> เอาขึ้นครับ